สวัสดีครับ มาพบกับ Honda City หนึ่งจุดห้า S iVTEC ปี สองพันสิบเก้า ทีนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าปอดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจบอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ ผ่อนตกงวดละ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ เจ็ดสิบสอง งวดหรือ หก ปีครับผม คันนี้สีดำสวยงามรอบคันนะครับ อ่า มาพร้อมแม็กแต่งขอบ สิบห้า ครับ รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนครับผม ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำ เกียร์ออโต้ แอร์แบ็กคู่ครับผม กระจกปรับมองข้างไฟฟ้านะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขต บางบัวทองครับ นนทบุรีครับ แยกไทรน้อย สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า อ่า รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมครับผม